วิธีทำโบแบบที่ 3 ทำจากริบบิ้นผ้านะคะ เราใช้ริบบิ้นผ้า 2 ชนิดค่ะ ชนิดแรกเลยก็คือริบบิ้นผ้าต่วนสีแดงนะคะ กว้าง 30 มิล และริบบิ้นผ้าดิ้นทองและก็ดิ้นเงินเนื้อทราย 25 มิลค่ะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นผ้าต่วนสีแดง เอาด้านมันขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็วัดปลายให้ยาวประมาณ 12 นิ้วค่ะ เราจะทิ้งส่วนหางของโบริบบิ้นให้ยาว 12 นิ้วค่ะ แล้วก็จับตรงที่ 12 นิ้วเลยนะคะ จับส่วนของริบบิ้นที่ยาวที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ม้วนลงไปเว้นห่วงให้มีความยาวตามที่เราต้องการที่จะให้โบนั้นกว้างกี่นิ้วเราก็ม้วนตามนั้นเลยค่ะ เราจะแบ่งครึ่งตรงกลางนะคะ ว่าด้านซ้ายกับด้านขวานั้นจะต้องมีห่วงนั้นยาวเท่าๆกันนะคะ เมื่อเราโค้งครบ 3 รอบแล้ว เราก็มาจัดระเบียบโบกันค่ะ ให้สวยงาม จากนั้นเราก็ใช้แม็กเย็บตรงกลางได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จับปลายริบบิ้นส่วนที่จะเป็นหางโบนะคะ จับมาคู่กันเลยค่ะ แล้วก็ตัดให้มีความยาวเท่าๆกันเลยจ้า เราจะพักโบสีแดงไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ต่อมาเรามาทำโบสีทองกันเลยค่ะ ที่การทำโบสีทอง เราก็ทำเช่นเดียวกับโบสีแดงเลยนะคะ วัดความยาวของหางโบให้ยาวที่ 12 นิ้วเลยค่ะ จากนั้นเราก็จับจุดตรงที่ 12 นิ้วเลยนะคะ จับส่วนที่ยาวที่สุดของริบบิ้นม้วนลงไปข้างล่าง แล้วก็ม้วนขึ้นข้างบน เว้นห่วงทั้งสองข้างให้ยาวเท่าๆกันนะคะ เราจะม้วนโค้งแบบนี้ให้ครบ 3 รอบนะคะ ส่วนหางของโบนั้นจะมาบรรจบกันตรงมุมเดียวกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จัดระเบียบของโบให้เรียบร้อยสวยงาม แล้วก็ใช้แม็กเย็บตรงกลางได้เลยค่ะ เมื่อเราทำส่วนของตัวโบเสร็จเรียบร้อย จับปลายริบบิ้นทั้งสองข้างมาประกบกันเลยค่ะ แล้วก็ตัดให้มีความยาวเท่าๆกันเลยนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะจับจีบตรงกลางของโบ ทั้งสีแดงและก็สีทองเลยนะคะ เมื่อเราพับจีบตรงกลางแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้ลวดริบบิ้นค่ะ สีใดก็ได้นะคะ มัดตรงกึ่งกลางเลยจ้า แล้วก็มาหมุนด้านหลังเลยค่ะ หมุนให้แน่นเลย จากนั้นก็จัดระเบียบของโบของเราให้สวยงาม ส่วนของโบสีแดงเราก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ จับจีบตรงกลางเช่นเดียวกัน แล้วก็มัดด้วยเส้นลวดนะคะ เส้นลวดนี้จะยาวประมาณ 30 เซนเลยค่ะ เราจะปล่อยหางของเส้นลวดให้มีความยาวเท่าๆกันทั้งสองข้างเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไว้มัดกับกระเช้าของขวัญได้จ้า จัดระเบียบของโบสีแดงให้สวยงาม ขั้นตอนต่อมาเลยนะคะ เราก็จะนำโบสีทอง เอามาวางทับโบสีแดงเลยค่ะ โดยที่จะใช้เส้นลวดริบบิ้นเป็นตัวมัดนะคะ คุณสามารถทำตามเราได้เลยนะ วิธีการมัดแบบนี้ไม่ยากเลย และทำให้โบของเรานั้นสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ เวลาหมุนเราต้องหมุนให้แน่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้โบของเรานั้นไม่หลุดออกจากกันค่ะ จากนั้นก็จัดความเรียบร้อยของโบให้สวยงามเลยค่ะ ว้าว แค่นี้ก็สวยแล้วใช่ไหมคะ ขอตกแต่งอีกสักนิดนึงนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นผ้าดิ้นเงินเนื้อทราย มาทำโบเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาไปติดตรงกลางจ้า การทำโบเล็กนี้คุณดูตามเราได้เลยนะคะ มันไม่ยากเลยจ้า
Wow.